วันนี้มีความเคลื่อนไหวเป็นการปรากฏชื่อของนายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะนะครับที่ต้องการจะนำไปสู่การตรวจสอบ หลังจากที่มีการเดินหน้าร้องเรียนหลายเรื่องก่อนหน้านี้ครับวันนี้นายเรืองไกรเนี่ยนะครับก็ถูกร้องให้ตรวจสอบเรื่องของที่มาที่ไปของรถเบนซ์หรู2คันในจำนวนนี้มี1คันครับที่นายวัชระเพชรทองเนี่ยนะครับระบุบอกว่ามี1คันที่ไม่ได้มีการระบุชื่อผู้ครอบครองครับ นายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ ยื่นหนังสือต่อนายวันมูหะมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรและนายชัยธวัชตุลาธนผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ยื่นหนังสือเพื่อขอให้สอบสวนจริยธรรมร้ายแรงนายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะซึ่งเป็นกรรมาธิการงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 นะครับโดยระบุว่านายเรืองไกรเป็นกรรมาธิการงบประมาณมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2563 65 66 และ 67 ซึ่งก่อนหน้านี้ได้โพสต์ Facebook ว่าได้รับรถเบนซ์2คัน คันหนึ่งสีดำอีกคันหนึ่งสีขาว โดยอ้างว่าผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยให้มา ซึ่งวันที่โพสต์นั้นเป็นวันประชุมคณะกรรมาธิการงบประมาณพอดี จึงต้องการที่จะตรวจสอบครับนายวัชระเนี่ยยังระบุว่าสำหรับรถเบนซ์คันสีดำนายเรืองไกรระบุชื่อครอบครองแต่รถเบนซ์คันสีขาวไม่ได้ระบุชื่อนะครับจึงมองว่าตรงนี้เท่ากับเป็นการปกปิดทรัพย์สินครับ
ในวันที่นายเรืองไกรได้โพสต์ภาพรถเบนซ์ดังกล่าวนั้น เป็นวันที่มีการประชุมคณะกรรมาธิการงบประมาณ พอดี ซึ่งปรากฏว่า ทั้งรถเบนซ์สีดำและสีขาว ผมได้ไปยื่นเรื่องถึงคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เป็นเวลานานกว่า1 ปี 7 เดือนแล้ว มีการเรียกผมไปสอบ ผมก็ได้รับทราบข้อมูลว่านายเรืองไกร ได้จดทะเบียนครอบครองรถเบนซ์สีดำจำนวน1 คัน แต่คันสีขาวนั้น ไม่ระบุว่าใครเป็นผู้ครอบครอง เท่ากับเป็นการปกปิดทรัพย์สินหรือไม่ ผมก็ตั้งประเด็นให้คณะอนุไต่สวนของปปช.ไปดำเนินการสืบสวนสอบสวนต่อไป
โดยนายวัชระยังบอกด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคยยื่นตรวจสอบเรื่องนี้ไปเนี่ยนานแล้วประมาณ2ปีแล้วครับแต่ว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าแล้วก็เป็นที่สังเกตครับว่าทั้ง2กรณีเมื่อถูกร้องก็มีการลบเนื้อหาในโซเชียลมีเดียเนี่ยออกไปดังนั้นในฐานะที่นายเรืองไกรพิจารณางบประมาณปีละ3ล้านล้านบาทถือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐควรจะต้องมีความโปร่งใสจึงขอให้มีการสอบจริยธรรม ดังนั้นการกระทำใดๆหรือการรับทรัพย์หรือสิ่งของใดๆก็ตามที่มีมูลค่าเกินกว่า 3,000 บาทก็จะต้องเป็นไปตามประมวลจริยธรรมของข้าราชการทุกประการและถ้ามีจิตสำนึกควรที่จะลาออกจากการเป็นกรรมาธิการงบประมาณด้วยครับ ส่วนตัวในฐานะเป็นผู้เสียภาษีนะครับ นายวัชระบอกว่าอยากให้เกิดความโปร่งใส ต้องตรวจสอบว่าได้รับเช็คมาถูกต้องหรือไม่ จากข้อเท็จจริง มีเหตุอันสงสัยว่านายเรืองไกรนั้นจะได้รับทรัพย์สินจากการเป็นกรรมาธิการ จึงอาจเข้าข่ายความผิดตามมาตรา 3 วงเล็บ 5 แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับ จะไปยื่นหนังสือต่อเลขาธิการปปง.อีกทางหนึ่งด้วยครับ